ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึง ผู้ที่ถ่ายทอดธรรมะอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะถ่ายทอดตามจริตนิสัย วาสนาตัวเองที่ได้สะสมบำเพ็ญบารมีมา ถ้าหากว่าท่านนั้นเดินทางถึงมรรคถึงผล ท่านเด่นในด้านไหน ท่านก็จะถ่ายทอดตามที่ท่านได้สร้างสะสมบำเพ็ญบารมีมา แต่คำสอนที่พระพุทธเจ้าที่แสดงไว้ทั้งหมดอย่างเงี้ย ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย พระพุทธเจ้าจะแสดงทางโดยทางสายกลางเท่านั้น แสดงธรรมโดยทางสายกลาง ตามจริตนิสัยวาสนาของสาวกที่ได้สะสมบำเพ็ญบารมีมา พระพุทธเจ้าจะรู้อัธยาศัย แต่สำหรับสาวกเนี่ย ท่าน ท่านปฏิบัติจบกิจมาด้วยอานาปานสติ หรือสติปัฏฐานสี่ หรือจะเป็นด้านไหนตามจริตของท่านอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมาลงที่สติปัฏฐานสี่นี่แหละ แต่ว่ามันจะเด่นไปด้านไหน แล้วท่านก็จะถ่ายทอดในมุมที่ท่านเดินมาได้อย่างดีอย่างช่ำชอง แต่ก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น มันจะไม่ได้งามเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด อันนี้พูดถึงพระพุทธเจ้าแล้วพระอริยสาวก แต่ถ้ายิ่งเป็นปุถุชนอย่างเงี้ย ที่หนาไปด้วยกิเลสอย่างเงี้ย ที่ยังไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้อย่างเงี้ย มันเวลาแสดงธรรมเนี่ย มันจะมี มันจะมี ตัวตน มีอีโก้ มี เขาเรียกว่ามีอุปทานเข้าไปข้องเกี่ยวด้วยทั้งหมด มันปราศจาก มันแตกต่างกับพระอริยสาวก พระอริยสาวกนี้ แม้ท่านจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนพระพุทธเจ้า แต่ว่าสิ่งที่ท่านถ่ายทอดนี้ก็จะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ ตามที่ท่านได้สะสมสร้างบารมีมา บางท่านอย่างเงี้ย ท่านก็เด่นไปด้วยเขาเรียกว่าหมอตา ท่านก็จะสามารถรักษาเรื่องของตา ถ่ายทอดเรื่องของตาได้ดี แต่ก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น บางท่านก็เป็นหมอหู แต่ว่าท่านก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับด้านหูด้านอะไรต่างๆอย่างนี้ ไปตามสติกำลังของท่านนั้นๆ แล้วก็มันก็จะเป็นไปเพื่อเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น บางท่านก็หมอจมูก หมอลิ้น หมอกาย หมอใจ ท่านก็ถ่ายทอดตามสติกำลังของท่าน ตามวาสนาที่ท่านได้สร้างสะสมมา ท่านก็จะแสดงในด้านนั้นได้ดี แต่ด้านอื่นท่านก็แสดงได้ แต่ว่าท่านจะเด่นไปในด้านแต่ละที่ท่านได้สร้างสะสมบารมีมา ก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น ทุกวันอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นโยมก็ดี จะเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ดี จะเป็นครูบาศกครูบาสิกาก็ดี จะเป็นนักบวชหลายๆศาสนาก็ดี ก็คุยเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องดับทุกข์เรื่องอะไร ก็คุยกันได้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าข้อวัดปฏิบัติที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูก มันพูดได้แต่อาการที่มันเข้าไปเป็นอยู่ข้างในอย่างเงี้ย อาการสภาวะอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเห็นได้ เพราะว่ากำลังศีลสมาธิปัญญาเรามันไม่เพียงพอ แล้วข้อวัดปฏิบัติเรามันไม่ถูก แล้วเรายังเพลิดเพลินอยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย สัมผัสทางใจอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้เลย มันรู้ทั้งหมดแต่ว่ามันไม่สามารถละได้ เพราะว่า เรารู้แต่สัญญา มันไม่มีกำลังที่จะไปละอุปทานขันธ์ห้าได้ ทุกวันเนี้ยคือพูดกันเต็มไปหมดเลย แล้วยิ่งเป็นสื่อโซเชียล เราก็เลยไม่รู้เลยว่าอันไหนของจริงของปลอม อันไหนของปลอมของจริง มันกลับกลายเป็นถ่ายทอดธรรมะเนี่ย ไม่ได้ให้ความเคารพธรรม การที่เราถ่ายทอดธรรมะอย่างเงี้ย มันต้องเคารพธรรม พระพุทธองค์ได้แสดงไว้คือให้เราแสดงธรรมเนี่ยการเวลา พูดความจริง ประกอบไปด้วยประโยชน์ ประกอบไปด้วยความอ่อนโยน ประกอบไปด้วยเมตตาจิต มันจะต้องมีการเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าจะแสดงตรงไหน จะเป็นโยม จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือพูดกันได้แบบ ไม่รู้สถานะ มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าคุยกันแบบเอาธรรมะเนี่ยมาคุยกัน ไม่แตกต่างกับพระเทวทัตเลย พระเทวทัตเนี่ย ท่านก็รู้ธรรมะสัญญาที่รับมาจากพระพุทธเจ้า แต่ว่าท่านไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาน้อมใส่ตน แล้วก็สามารถห้ำหั่นกิเลสตัณหาได้ มันยิ่งรู้มาก มันก็ยิ่งหลงมาก มันยิ่งรู้มาก มันก็ยิ่งเมามาก แต่ถ้าเป็นไปเพื่อความดับทุกข์พระอริยสาวกอย่างเงี้ย คือท่านแสดงธรรมะเนี่ยจะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ แล้วท่านก็สาม ท่านก็ทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้ง ด้วยแล้ว แล้วท่านก็ถึงจะมาแสดงธรรมะ มันจะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้เป็นไปเพื่อว่าตัวเราเลิศกว่าคนอื่น เด่นกว่าคนอื่น เก่งกว่าคนอื่น ยิ่งตัวตนยิ่งมากมานะก็ยิ่งเยอะ อีโก้ก็ยิ่งเยอะ มันไม่ได้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ ถึงแม้อย่างนี้ คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็ยังคงมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาเนี่ยก็ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายพระพุทธเจ้านี้ได้แสดงธรรมไว้ดีแล้วแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้มอบพระธรรมวินัยนี้ไว้เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ไม่ได้มอบให้คนนั้นคนนี้เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ วันนี้ยังมีพระอริยสาวกที่น้อมมาใส่ตนเนี่ยสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้มันรู้ทั้งหมดแต่มันอดไม่ไหวท้ายที่สุดมันก็ยังหลงสังขารอยู่ดีแล้วท้ายที่สุดมันก็ยังหลงอุปทานนี้อยู่ดีแต่ถ้าเรามาเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะละได้มันจะถอนได้มันจะแจ่มแจ้งได้เพราะเราเป็นผู้ที่เดินตามพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว สิ่งไหนพระพุทธเจ้าบอกให้เว้นเราก็เว้นสิ่งไหนพระพุทธเจ้าบอกให้ทำเราก็ทำสิ่งไหนที่มันย่อหย่อนเราก็จะสำรวมระวังต่อไป เราทำอยู่ในระเบียบวัดอยู่ในทุกๆวันอย่างเงี้ยในระหว่างวันพิจารณาก่อนแล้วเราค่อยทำมันมีสัมมาทิฏฐินำหน้ามันมีปัญญานำหน้ามันมีความเห็นชอบนำหน้าเห็นถูกไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันมีความเห็นที่ถูกต้องเห็นที่ตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยแล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ นอนอยู่รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว สลับกับเก็บกวาดวัดดูแลเสนาอาสนะมีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่นตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง ในระหว่างวันอย่างเงี้ยเราแบ่งเวลามาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกตามสติกำลังของตนแล้วก็น้อมมาใส่ตน เมื่อเราสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ยมันใจเนี่ยมันจะค่อยๆอ่อนโยนอ่อนโยนลงเรื่อยๆเพราะว่าเรามีข้อวัดที่ถูกข้อวัดปฏิบัติที่ถูก แล้วเราก็สำรวมระวังอยู่เงี้ยมันจะรับน้ำย้อมได้ ต่อต่อไปอย่างเงี้ยเมื่อศีลหยาบมันสมบูรณ์กรรมบถสิบมันสมบูรณ์สติมันตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันเกิดปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงเมื่อจิตดวงนี้มันผ่องใสมันไม่มีนิวรณ์อย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะค่อยๆเบากายเบาใจเบากายเบาใจมันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันบังคับบัญชาไม่ได้ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยด้วยอริยมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ย มันจะรับน้ำย้อมได้มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงว่าสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงมันล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่เมื่อกำลังมันเพียบพร้อมเนี่ยมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำ ไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มาอาศัยกันเกิดขึ้นมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้มันเบากายเบาใจร่างกายนี้ก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตน อย่ารีบไปเป็นครูคนอื่นเขา อบรมตัวเองให้ดีเสียก่อน มันจะได้ไม่เสียเวลา ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตรัสของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ